วัดระฆังนะครับ พิมพ์อกกระบอกนะครับ เขาเรียกพิมพ์ต้อนะครับ หาชมได้ยากทีเดียวนะครับสวยๆสวยๆองค์นี้เนื้อแกงปูนนะครับ เราจะมองด้วยตาเปล่าในสังเกตเราจะเห็นได้เลยนะครับ ว่า องค์พระเนี่ยนะครับ มีร่องรอยการแตกลาลายลายงานะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลัง ด้านหลังนี่เห็นเป็นริ้วรอยของการจับตัวนั่นเองไม่ถึงกับแตก แตกลายงานะครับ เห็นเป็นริ้วเรื่องการกันจับตัวกัน นะครับ ยังไม่ค่อยไม่ยังไม่เป็นเป็นเนื้อละเอียดเนื้อเดียวกันนะครับมีลักษณะเห็นเป็นจ้ำเป็นจ้ำจ้ำจ้ำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ส่องดูกล้องกับกล้อง สิบ เอ็กซ์ ก่อน ก่อนที่นำจะนำไป ใส่กล้อง ขนาด สามพัน เอ็กซ์ นะครับ ดูผิวพรรณนั้นนะสวยความสวยงามก่อนครับ สวยมากครับ นะเป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์เกศจรดซุ้มนะครับ ดูความลึก ความหดเหี่ยวของบริเวณเส้นซุ้มนี่ขนาดเป็นเนื้อแก่ปูน นะครับเราจะเห็นความความวาวที่พื้นผิวเห็นนะครับ อ่านะครับเห็นไหมแคนไซต์ที่ปกคลุมนี่แหละนะครับ มีความใสทีเดียว นะครับ อันนี้มีค่ายังมีค่าแป้งหรือคือแคนไซต์นะฮะ บนก็เรียกค่าแป้งเนาะอ่าค่าแป้งค่าแป้งเป็นไรเหมือนกันครับ นี่ครับพระแป้งซุ้มกอนะครับพอเห็นนะครับ ตรงนี้น่าจะดูไม่ได้ไม่ยากนะครับ เราเห็นและบางจุดนะครับ ขอบตัดขอบตัดข้างๆครับ เห็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ มีร่องรอยการตัดเห็นชัดเจน นะครับอันนี้น่าจะเป็น เหล็กไหล เหล็กไหลเพลิงนะครับ นี่ครับ พวกก้านธูป นะครับ สีดำ พอเห็นครับ เม็ดชนิดอื่นๆครับ มีอีกหลายชนิดทีเดียวเพียงแต่ว่า ด้วย ขนาดเนี่ยนะครับ ขนาดของส่วนผสมของของสารเนี่ย ของสสารที่ประกอบไปในองค์พระองค์มวลสารเนี่ยนะครับ ไม่เห็นไม่ละเอียดนะครับแล้วเราจะจะพาท่านไปชมในกล้อง สามพัน เอ็กซ์ ครับโอ้นี่ประหลอดเต็มเลยตรงนี้นะครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวชมกับกับกล้องขยายกำลังสูงนะครับ ดูซิครับว่าจะ มีอะไรให้เราเห็นเพิ่มเติมมากจากการที่เราชมกล้อง สิบ เอ็กซ์ เอ่อ สิบ เอ็กซ์ เมื่อสักครู่นะครับ โอ้ แน่นอนครับมันต้องเห็นเห็นชัดกว่าอยู่แล้ว เห็นเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ เรื่องปกติ ครับ อ่าคราวนี้เรามาชม จากบนสุดเลยครับนะบริเวณ การช่องตัดระหว่างเส้นซุ้มกับ เกศพระเกศนะครับ จะเห็นว่าเป็นลักษณะของเนื้อ ปูนนุ่มนะครับ ลักษณะเนื้อหนึกแก่งนะครับอย่างนี้นะครับ เห็นเหล็กไหลไพดำนะครับเหล็กไหลเงินยวง อ่าเนี่ยฮะ เยอะแยะหมดเลย นี่พระแพงซุ้มกอเส้นพระเกศา นะครับพระแพงซุ้มกอเหล็กไหล อ่าถือว่าเมื่อกี้นี้เราเห็นจุดดำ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 เราไม่สามารถแยกแยะออกว่าอันไหนเป็น โลหะอะไรนะครับบางบางจุดก็เป็นสีดำเนี่ยครับเนี่ยสีดำด้านๆเนี่ยพวก เศษก้านธูปก้านธูปเผาหรือเศษแม่พิมพ์เผาเงี้ยนะครับ นี่พระแพงซุ้มกอครับเหล็กไหลเงินยวงตรงนี้รู้สึกจะมีเส้นพระเกศาด้วยนะครับ นี่ครับเหล็กไหลเงินยวง เหล็กไหลเงินยวง นะครับบางสายก็บอกว่าเรียกประหลอดนะครับ เนี่ยเส้นพระเกศานะครับเหล็กไหลเงินยวง นะครับ เนี่ยเราจะเห็นชั้นผลึกแคลไซต์ขึ้นเป็นลักษณะคราบฟองเต้าหู้ให้เราเห็นครับบริเวณ พื้นผนังคูหาด้านล่าง นะครับเห็นครับชัดเจนนะ อ่าเห็นชัดเจนนี่ โอ้แร่เหล็กเป็นทางเลยนะครับเป็นทางยาวลงมาเลย เส้นพระเกศาเหล็กไหลไพดำ นะครับนี่ดอกแรกเหล็กไหลไพดำ อันนี้อะไรเอ่ย สีแดงเจ็ด นะครับพวกแร่รัตนชาตินะครับสีแดง สีเขียวนะครับพระแพงซุ้มกอครบเลย จริงๆแล้วกลายเป็นว่าองค์นี้นะครับมวลสารนี่ค่อนข้างเยอะ นะแต่ถ้าถ้าเรา ดูแต่สิบเอกอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะเห็น แค่ไม่ไม่ไม่กี่ชนิดเมื่อกี้เราเห็นอะไรครับสิบเอกเห็นอะไรจำจำได้ไหม เห็นเหล็กไหลถูกไหมฮะ เหล็กไหลไม่มีก้อนหนึ่งด้านข้างไม่ใหญ่ นี่ก็เหล็กไหลนะครับแล้วก็ดูพระแพงซุ้มกอเส้นพระเกศานะครับ ว่านนางคำนี่ครับพระธาตุกลายเป็น เส้นเส้นเกศากลายเป็นพระธาตุไปแล้วครับ เนี่ยพระแพงซุ้มกอนะครับ สวยงามมากครับ นะครับก็ ส่วนที่อยู่ต่ำก็ยังจะมีลักษณะของคราบ น้ำปูนหรือคราบผลึกแคลไซต์เนี่ยครับเกาะอยู่ นะครับซึ่งเป็นเส้นพระเกศาครับกำลังจะกลายเป็นพระธาตุครับ แร่ทองครับ สวยมากนะครับองค์นี้พระองค์นี้สวยมากแล้วก็บนสารเนี่ยที่เราเห็นว่าไม่ค่อยมีสีแดงนี่เมื่อกี้เราส่องไม่เห็นนะ สีแดงสองเม็ดเลยไหลกันยวง เห็นไหมครับเราค่อยๆดูไปก็เห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ นี่เป็นโลหะตัวเดียวกับที่เราเห็นในปากกายนะครับไหลกันยวงเยอะเลยนี่นะครับ ไหลกันยวงไหลกันยวงกันเลย ครับก็มาที่พระอุระนะครับพระอุระ โอ้ยิ่งชัดครับตอนนี้ นะครับมีทั้งพระแพงซุ้มกอเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวง นะครับอันนี้น่าเป็นเหล็กไหลเพลิงด้วยซ้ำไปครับ นี่พระแพงซุ้มกอเหล็กไหลไฟดำ ไหลเงินยวงนี่ ตรงนี้มันขีดครับอยู่ลึกหน่อยคล้ายๆทองเลย อ่าแต่แหล่อยู่ลึกต้องใช้แล้วต้องเพิ่ม power เป็นเป็นหก เป็นหกพันนะครับถึงจะเห็นชัดเจนแต่วันนี้คงคงไม่ทันละ นะครับตรงนี้มีทอง เห็นไหมครับทองอะไรเนี่ยทองนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับเหล็กไหล ว่านดอกมะขามนะครับ ดูซอกแขนครับค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็เห็น คราบ ฟองเต้าหู้หรือกันไซส์นะครับจับตัวกัน นี่ครับ สวยงามเลยครับ สวยงามมากนี่อันนี้ถือเป็นพระที่มีความสวยงามงดงามทีเดียว นะครับ เนี่ยเหล็กไหลไปดำเหล็กไหลเงินยวงนี่หยกแดงอีกแล้วนะนี่หยกกวนอูเม็ดเล็กครับ เมื่อกี้เราเราส่องสีเราไม่เจอนะเนี่ยเราเห็นชัดเจนมากขึ้น คือตาเราสว่างมากขึ้น นะครับเรามองเห็นได้หลากหลายมากขึ้น ถือเป็นพระที่สวยงามแล้วก็หาชมได้ค่อนข้างยากสำหรับ พิมพ์ต้อ อกกระบอกนะครับเราเรียกพิมพ์ต้อเนาะ เพราะว่าขนาดนี้ก็เท่ากับพิมพ์เจดีย์เลย พิมพ์ใหญ่องค์นี้เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรเนี่ยนะครับชายจีวรบางอย่างนี้ ขนาดไซส์เขานี่เท่ากับ พระ พระพิมพ์เจดีย์ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะครับหาเนื้อเดียวกันนะครับหาเนื้อแบบเดียวกันมาให้ชม เหล็กไหลเงินยวงไป ไหลเงินยวงก็จะปะปนกันไปครับตาม ตาม ทั้งทั่วทั้งองค์ไปตรงไหนก็มีก็มีมวลสารครับ ชมด้านหลังครับเอาด้านหลังยิ่งเยอะเลย นะครับ ประมาณด้านหลังนี่เห็นเยอะเลยนะครับเนี่ยเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลเงินยวง นะครับ รอยเด่นเป็นสง่าเลยครับ ตะการตาเลยครับด้านหลังนี่ถือว่าตะการตาเลยทีเดียว นะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับ นะครับ เราสามารถเราขยายได้ขนาดนี้ได้ประมาณสักสองสองสองพันเท่า ก็จะเห็นพอสมควรนะครับ ยังไม่ถึงสามพันเลย นะครับบางองค์ไม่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 ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ถึงสามพันก็เห็น นะครับอันนี้ถือว่ามีความหนึกแกร่งนะครับเป็นลักษณะของพระที่หนึกแกร่งนี่สีเขียว อ่าเขียวหยกนะครับ อันนี้ ดูครับดูอันนี้ เหล็กไหลดูเหล็กไหลไฟดำเป็นเป็นจริงแบบนี้ด้วย <laughs> เป็นเป็นชิ้นส่วนค่อนข้างใหญ่ นะครับเนี่ย เงินยวงเงินยวงแร่ประหลอดเงินยวงเต็มไปหมดเลยนะครับ ผงวิเศษ นะครับ อะไรอีก อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองมาหยอดน้ำยาดูกันนะครับลองเช็คแคนไซต์ครับอ่า องค์ประกอบมี ถ้ามีแคนไซต์มากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเอาหยอดตรงมุม เมื่อเพื่อป้องกันการเสียผ้าด่าง นะครับอ่าหยอดลงไปหนึ่งหยด โอ้หยอดอีกที่ไปเอาอีกทีที่เยี่ยนไม่ทันเลย ตามไม่ทันตามไม่ทัน ค่อยๆขึ้นมาครับเพราะว่าลักษณะของเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะละเอียด นะครับละเอียด เนี่ยขึ้นมาแล้วค่อยๆขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้เข้าไปทางยุคปลาย นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะ ไม่ขึ้นมาข้างบนนะครับเป็นฟองคาร์บอนนะครับฟองก็จะติดอยู่ อยู่ข้างล่างนะครับมีเยอะนะหนานะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมขยับกล้องให้กลับกลับกล้องให้ชมดู เห็นไหมครับเนี่ย ข้างล่างนี่มีเยอะนะครับเพียงแต่ว่า ไม่ได้ลอยขึ้นมาให้เราเห็นชัดเจนเลยอยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างนั่นเลย นะครับ อยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะลองอีกที่หนึ่งนะครับลองอีกที่หนึ่ง อืมอ่ะลองอีกที่หนึ่ง ต้องใส่ยอดบ่อยตรงนั้นนะ นี่ครับอ่าตรงนี้ขึ้นเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นเร็ว เหมือนกันนะครับ จะอยู่ติด ผนังคูหาเลย เห็นไหมครับขึ้นมาเป็นดอกดอกดอกขึ้นมาเลยเต็มเลย นะครับอันนี้ถือว่าเป็นอยู่ในช่วงยุคปลายแล้ว นะครับเห็นไหม แต่ไม่ขึ้นมาสูง ก็อยู่ติดกับชั้นผิวเลย นะครับ นี่เยอะไหมครับนี่ใช่หมดเลยนะ นะเปลี่ยนที่ใหม่หยอดนะครับโอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ท่านใดสนใจก็นะครับดูดูใต้คลิปครับนะครับที่อยู่ทั้ง ไลน์ Facebook เบอร์โทรศัพท์นะครับ ช่อง YouTube นะครับมีหมดเลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับตาม ตามเอกสารที่แนบมาด้วยเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากครับคลิปหน้าจะนำภาพสวยๆมาให้ชมกันอีกครับจากแดงเดี่ยวครับสวัสดีครับ